สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กับเกม Mini World อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะขึ้นไปบนอวกาศนะครับ ในคลิปอาจจะสั้นๆ
อวกา
แต่ว่าเราจะไปนานเลยแหละ เพราะว่าเราจะต้องไปอยู่ที่นั่นนานมาก เพราะเราจะต้องอะไรนะ เก็บเก็บน้ำมันที่นู่นมาด้วย โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเตรียมของไปกัน เพราะตอนนี้ของเราน่าจะดูแล้วน่าจะไม่พอนะ น่าจะไม่พอ งั้นขอเวลาเตรียมของหรือเก็บของอะไรก่อนก่อนก่อนออกก็ลืมเก็บของเตรียมของเนาะโอเคครับ ตอนนี้ผมพร้อมแล้วนะครับ อันนี้คือเครื่องเขา เครื่องเธออยู่นี่
เอาเอาไปไหนอะ
เขาเติมน้ำมันให้นะ ติดติดติดอย่าเพิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นพร้อมกัน อย่ามาขวางสิ ติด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 อ่ะ หนึ่งสองสามไป หนึ่งสองสามไป คืออย่ากดกระโดดมากนะ อย่ากดกระโดดมากเดี๋ยวอันนี้ โอเคครับ ข้างบนไม่มีอะไรติดนะครับ โอเคไปเลยหวังว่ายานจะไม่ระเบิด นี่ เร่งความเร็วนิดหน่อย โอเคพอละ โอเค เดี๋ยวยานระเบิด ผมเคยยานระเบิดแล้วติดอยู่ที่ดาวโฮลาสอะ เธออย่าเร่งยานเยอะสิ โอเค ไปด้วยกัน เอออย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
เออ
ไปกันสู่ดาวโฮลาสเราจะไปไปถ่ายรูปโปรไฟล์คลิปนี้ที่ดาวโฮลาสซะด้วย เย้กินไอติมด้วย summer ละ
ซัมเมอร์
<laughs> summer แล้ว
ถ้าเราวับไปที่ดาวโฮลัสไอเธอคงจะเห็นไอติม
ไอติมกินไอติมดาวโฮลาส ไปกินไอติม เออมาถึงดาวโฮลาสเราไม่ต้องไม่ต้องกดกระโดดนะ ไม่ต้องกดกระโดด เอ้ยโหยานยานซ้อนกันเลยเหรอ ลงแล้วก็รีบอันนี้เลย เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเธออย่าเพิ่งลงนะ เดี๋ยวเขาลงไปดูลาดราวก่อนว่ามันมีไอ้ดิงดิงดังๆที่นี้ไหม ที่มันมาแล้วมันจ้องจะกินไหม ที่มันจ้องจะกินเรา นี่เลยนี่เด็กเอาไว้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 นี่เด็กเดี๋ยวยานเราพังไง ระเบิดยานเราพังไง อู้อู้อู้เธอเธอลงมาลงมาลงมาดิ ขุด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 ยานเธอขุดยานได้สิ นี่ไงยานเขาโอเคได้แล้วเขาได้ยานละ โอเคเอา เธอตอนนี้น้ำมันเราเหลือกับโคลาม
เกิดอะไรขึ้นอะทำไม
อะไร
มันดูพังเสียหายขนาด
ต้องสงสัยมีตัวอะไรมาระเบิดมั้งเดี๋ยวเขาขุดให้โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาอุ้ยตอนนี้เราได้คริสตัลแล้วก็ว่าเฟรมยานอะไรสักอย่างโอเคเข้ามา
เออ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ดังดังตรงนี้ อุ้ยได้ชิ้นส่วนมาด้วย
เวล
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเราเจอแล้วผลออกซิเจนที่เราจะเข้าเอาไปไปที่บ้านแล้วก็เอาไปขยายพังมัง
อ๋อเดี๋ยวรอเวล
อุ้ย ใจตัว นั่นไงนั่นไงนั่นไงเราเอ้ยเดี๋ยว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 เรามาทบทวนภารกิจก่อน ภารกิจเราคือมาที่นี่ใช่ปะภารกิจเราคือเก็บไอไอผลตรงนั้นอะไปขยายพันธุ์แล้วก็เก็บไม้มันไปด้วยพวกมันต้องใช้ไม้ในการขยายพันธุ์ด้วย แล้วเราก็ต้องอะไรนะ เก็บน้ำมันที่นี่อีกสี่สิบอันเพื่อจะมาอีกที่นี่อีกครั้งหน้าพวกเราขี้เกียจไปหาที่นู่นละทุกคนจำได้ไหมคลิปที่เราไปหาอะไรนะคลิปคลิปที่เราไปหาปิโตรเลียมใต้น้ำอ่ะคือเราเดินทางอย่างไกลอ่ะไกลมากๆเลยด้วย โอเคตอนนี้เราไม่พูดทำทำไปเราเรียกออกไปก่อนโอเคเดี๋ยวเขาออกไปก่อนเขาเรียกออกไปเฮ้ยมันมีตัวฟ้าๆบนตรงนั้นด้วยอ่ะมันมันจะยิงแล้วมันอะไรนะมันช้าอุ้ยพูดไม่ทันขาดคำเด็กเล็กอู้ยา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 ใจเย็นครับพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ยนี่ไงผลผลผลอะไรเข้าไปเข้าไปเข้าไปโอ้ยเวลเขาสองร้อยแล้วเธอเก็บเลย เธอเวลเธอนิดเดียวเอง นี่เอาคิดตั้งมา ตั้งมาให้เดี๋ยวนี้นะเธออยู่ที่นี่นะ เธออยู่ที่นี่เฮ้ยเธอแคปภาพไปเลยแคปภาพไปนะแคปภาพแผนที่ที่นี่อ่ะ เดี๋ยวเขาฆ่าไอ้ไอ้ดีไอ้ดีดีนี่ก่อน มา มาสิ โอเคเดี๋ยวเขาจะออกมาจนภัยนิดหน่อยละกันโอเคเดี๋ยวของออสเตรียเราเก็บไว้เยอะๆเลยระหว่างทางเราก็จะกินนิดหน่อยด้วยโอเค ตอนนี้ผมจะเดินทางนะครับแต่เธอต้องอยู่ที่นี่นะแคปภาพไปด้วย เธออยู่ที่นี่แล้วแคปภาพไปด้วยนะจำไว้จำไว้อ้าวตรงนั้นได้แล้วก็ไป ตัดตัดตัด ตัดไปขยายพันธุ์โอเค เธอเดี๋ยวเขาจะหาน้ำมันให้เธอนะ เธออยู่แถวๆนี้ก็ได้แต่ว่าห้ามไกลจากตรงนี้ห้ามแบบว่าต้องมองเห็นเธอออกจากเขตนั้นได้แต่ว่าเธอห้ามเลยนะห้ามไปไกลจนมองมองไม่เห็นไอ้วงนั่นน่ะนั่นแหละอย่าไปไกลจนขนาดนั้น อุ้ยไม่ไหวแล้วออกซิเจนกูอุ้ยเดี๋ยวนะเรามีเวลเยอะแล้วเราจะใช้ออกซิเจนไปทำไมเออแล้วก็ปล่อยให้เราตายไป เดี๋ยวผมรำคาญเสียงนิดหน่อย เฮ้เฮ้ผมรำคาญเสียง
กรกฎา
โอเคตอนนี้ผมปิดเสียงละผมว่าตอนเปิดคลิปมันต้องมีเสียงนี้แน่เลยโอเคช่างมัน
อีกค่ะ
ช่างมันตืดช่างมันตืดอุ้ยยังไงผมเจอปิโตรเลียมน้ำมันละ เดี๋ยวผม
ปีเตอร์เรียมโอ้ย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 
นี่เก็บไว้อือเอาแร่เหล็กมาทำไมเนี่ย ปิโตรเลียม
โอ้ยดิงดิงนังนังโอ
โอเคเอามาอันยิง้
ยโอ
โอเคแล้วเราก็หาต้นไม้นั่นแหละอันนั่นแหละเราก็จะไปเอาตัดต้นไม้กัน
้ย
ต้นไม้นี้อ่ะแต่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 
เออไอ้ดิงดังไอ้ดังดังดิงดิง
แต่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 
ไอ้ดังดังแกหายไปไหน
ตุ๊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 
ไอ้ปูนปูนไอ้ปูนปูนแกหายไปไหน
ตุ๊ อ๋อตุ๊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 
อ่าไม่ไอ้ดังดังไอ้ดังดังไอ้ดังดังวิ่งออก วิ่งออก
เสียวตัวอะไรมาข้างหลังมากเลย
เรียบร้อย อีดิงดิงดังบ้า
โอเค ตอนนี้เราได้ทำการ ไอ้
เรียบร้อย
ฟองอากาศมากโอ้
เขาคิดว่าเขาต้องหาตัวคาบแล้วว่าเธอ
โอ้ my god โอเคเราขุดไอ้จีดีก่อน
เขาลืมตัวคาไว้ที่โลก
ฮะ
เขาลืมตัวคาไว้ที่โลก
อู้แล้วก็ครับใช้ไม้นี่ครับก็ได้นี่
เออเดี๋ยวเขารอ
เธอเธอไปหาไม้แถวๆนั้นมาตัดก็ได้แต่ห้ามไกลจนไม่เห็นอันนั้นนี่แล้วนี่เขายังเห็นไอ้ที่บ้านเราอยู่เลย
เฮ้ยสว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 ย
อะไร เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เธอล่าจริงๆดังๆแถวๆนั้นไปด้วยดิเธอ
ไม่นะ ไม่นะเขาเขาล่าแล้ว
อุ้ยตอนนี้เธอมีเวลเยอะกว่าเขาอีกเธอก็น่าจะเกิดได้อยู่นะ เกิดตายเกิดตายได้อยู่โอเคครับตอนนี้ผมขอเวลาหาไอ้ปิโตรเลียมโอเค
ไม่ชอบแต่หนูหนูก็หาเจอแล้วอะแต่ว่าหนูไม่มีโต๊ะครับ
นิดนึงแล้วก็หาอะไรนิดนึง แต่เธอมีเวลเยอะเอ้าเธอเธอก็เขาบอกว่าให้เธอออกไปตัดไม้ไง ตัดออกไปตัดไม้ก็คือออกไปได้แต่ห้าม แบบไกลเกินจนมองไม่เห็นเขตนั้นเขตไอ้เขตวงเววงเวทอะไรของมันนั่นแหละไอ้วงเวทฟ้าๆนั่นแหละ นั่นแหละห้ามออกจากเขตนั้นไม่งั้นเราจะหาบ้านตัวเองไม่เจอโอเค เฮ้อตอนนี้มี ยานอวกาศในตัวโอเค ตอนนี้ผมขอเวลาหาของที่เราจำเป็นแป๊บหนึ่งครับโอเค เออเออผมเจอโทเทมใหม่ด้วย
ไม่ใช่ใหม่ได้ด้วยดิ
เบล อันใหม่ด้วยเอ้ยถ้าเป็นภาพวาดเก่าเดี๋ยวเขาจะเก็บไว้ให้เธอละกันเพราะตอนนี้เธอยังปลดล็อกไม่ได้ โอเคเราจะต้องผมบอกแล้วว่าเราต้องอยู่อู้บนดาวบนดาวโหลาดอีกนานอุ้ยไอตัวระเบิดนี่แหละนี่นี่นี่ผมเกลียดผมเกลียดมันผมเกลียดมันอุ้ยอุ้ยเอ้ย
เออ
นี่เด็ดนี่เด็ดเกลีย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 ดแกโอ้ย
กระโดดเทียบกันดีกว่า
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเอาไปตกแต่งที่บ้าน
อุ้ยตอนนี้เขาเก็บเอาเก็บไปแค่อันเดียวปัดตุแมว
ว้าวเอาไปตกแต่งที่บ้าน
แสมันโดนระเบิดแล้วมันก็หายไปอ่ะ อุ้ยจริงด้วยเธอคริสตัลเขียวถ้าวาดคริสตัลเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวเขาจะเอาไปให้เธอนี่ตีทอยเก็บไปเลย
ฮะ เขามีคิดสั้นพิษอะซึ่งมันก็เป็นประโยชน์
หมายถึงว่าคริสตัลเขียวที่มันเอาไว้อะไรนะปลูกปลูกอันนี้อ่ะเออได้เลย
อ๋อ ยาดิบเตีย
เอาไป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 จะตายอีกแล้วโอเค
อา
โอเคครับตอนนี้ผมก็จะทำการตามหาปิโตรเลียมต่อไป
มา สัก
เออตอนนี้ได้ยี่สิบกว่าอันละเออค่อนข้างอีกยาวไกลแปดสิบอัน
แก ยา ยายายาตี
เออ อู้ เออ
จะบอกนะว่ามัน
การขุดน้ำมันนี่มันอะไรนะยุ่งยากอะไรขนาดนี้ เออจริงไหมตอนอยู่ที่โลกอะเราขุดน้ำมันใช่ปะเราลงไปใต้น้ำเวลาเราขุดน้ำมันเราไม่มีเหงือกปลาทะเลแล้วก็หายใจไม่ออกใต้น้ำก็ตายพออยู่บนดาวโฮลัสเรากำลังหาน้ำมันเพื่อเพื่อกลับไปที่โลกหายใจไม่ออกก็ตายเฮ้ยอ้าแน่เขาเจอ
อืม
บ้านพ่อค้าบ้านพ่อค้าโฮลัสนะครับ
โอเค
ของดีนะบางอันอะบางอันพ่อค้าก็จะขายของดีแล้วมีเวลเยอะแล้วก็โอ้โหอุดหนุนเขาหน่อยละกัน เป็นการเข้าร้านที่อู้ อู้ รู้
เอาละ
อะไร อืม
เฮ้ย
อืม อืม
ยายา
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ยา
บ๊ายบายลุง บ๊ายบาย
ยาคิดว่าฉันจะพูดภาษาง่ายเหรอ
ผมจะไปหาปิโตรเลียมต่อละ อย่าเลยลุง
รอให้ตายแล้วกัน
อย่ามาชวนผมขายของเพราะตอนนี้ผมกำลัง
เฮ้ยอะ
ปกติก็เสียเวลาไปมากแล้ว
เฮ้
กำลังอย่าทำให้ผมเสียเวลาในการกลับโลกมันจะกลับโลกแล้วไม่อยู่เหมือนลุงหรอก
ยอะ เขาทำไมล่ะ
อ้าวอยู่กับลุงทำไมล่ะยุงอยากอยู่แต่ผมไม่อยากอยู่ทำไมอ่ะ เขาเจอ
เจอ
เจอแร่ดาวรัสเป็นอันที่หนึ่ง
อร่อยอ่ะ
ในชีวิตของเราเลย อันที่หนึ่งในชีวิตเราเลย
ไปนอนด้วย
อุ๊ยมาดาวโฮลาสนี่ก็มีของดีๆนะแต่ว่าไม่มีอากาศหายใจโอเคเวลเขาก็เหลือเฟือแหละโอเคโอเคเธอเขาจะกลับไปแล้วเขาจะกลับไปแล้วตอนนี้นะครับเราสี่สิบอันแต่มันต้องใช้แปดสิบอันใช่ปะแต่ผมขอไม่ใช้แปดสิบอันเพราะตอนกลับบ้านเราจะไม่ใช้น้ำมันก็ได้นี่เราใช้สมุดว่าปั๊บกลับบ้านก็ได้โอเค
อย่าร้อง เอา
เอ้ยเธออยู่ไหน อ๋อเธออยู่บ้าน เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามาใหม่เขาก็ค่อยมาหาเธอก็ได้โอเคเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะ ตอนนี้นะครับผมจะวาร์ปกลับบ้านแล้วครับโอเคเออเราก็ลืมคิดเนาะว่ากลับบ้านเราก็ใช้วิธีอื่นกลับบ้านก็ได้ก็ไม่ใช่ refresh ตัวตันเมียบอืมกลับบ้าน โอ้ตอนนี้นะครับเรามาถึงบ้านแล้วโอเค ตอนนี้เราได้สมุดวาดภาพมาประมาณสองอันนะครับแต่ผมใช้ไปแล้วว่าของเต็มตัวเขาจะบอก
วันนี้ค้างคืนได้ ชม
ผมก็ผมก็คิดว่าเป็นคริสตัลให้ย่ามาปลดล็อก นี่ปะอุ้ยนี่ไง
ช่วยหน่อย
นี่ไงน้ำมันไปยี่สิบอันใช่ปะ เราไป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 อุ้ยตอนนี้เขากับเธอไปดาวโฮลาสได้สองครั้งส่วนขากลับก็วับแค่กลับบ้านโอเค
วันนี้เขานอนค้างคืนบ้านพี่โชนะ
เฮ้ย เขาสวมใส่เอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยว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  นี่ไง เราเขาสามารถคัดตะขอบกรงเล็บได้แล้วเพราะเขาสามารถปลดล็อกภาพวาดบางอย่างได้
อ๋อเขาขอหน่อยดีขอหน่อยดีขอหน่อยดี
โอ้นี่ไง ภาพวาดคริสตัลมันไม่มีอ่ะเธอ เกมนี้มันใจร้ายกับเราอ่ะเธอ อืมเกมมันใจร้ายกับเราอ่ะนะมันได้แต่ของไม่ซ้ำอ่ะเออที่อยากได้ของซ้ำนี่มัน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 ไม่ให้ของซ้ำนะแต่พอเราอยากได้ของที่มันใหม่ๆเฮ้ยอยากได้ตะขอกรงเล็บได้ของซ้ำคริสตัล วัตตือแมวโอเคช่างมัน วัตตือแมวมาจากไหนเนี่ยโอ้คนคนละช่องคนละช่องคนละช่อง โอเคไม่เกี่ยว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 กับช่องนะครับ คือบล็อกที่เราเอาไปนี่คือไม่ได้ใช้เลย โอ้ยเธอ คลิปนี้ยังเอกแค่สิบเอ็ดนาทีเองรวมตัดต่อนะ <laughs> เราจะอันนี้กัน อะไรนะ เราจะทำอะไรนะ ทำการ associate เอ้ยทำ farm farmer เราจะทำ farmer กันอุ๊ยพ่อค้าเกิด อืมเลื่อยเขาจะพังแล้วเขาซื้อเลื่อยจากพ่อค้าดีกว่า เออเราจะมาทำก่อนออกคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มนะ ฟาร์มกันฟาร์มไอไอนี่แหละไอนี่แหละโอเคซึ่งเรามีไอหินอันนี้เยอะเราก็จะทำการทำฟาร์มตรงนี้
ออกก่อนได้ไหม
กลางแม่น้ำ
ทิมอ่ะ
เหนียมทิม โอเคตอนนี้ผมขออนุญาตทำฟาร์มแป๊บนึงเออมันจะติดกันไหมอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมขุดตรงนี้ออกก่อนเผื่อมันติดกันไงโอเคเออมันก็ติดกันนั่นแหละโอเคแล้วก็เอานี้มาประมาณเท่าไหร่ดี ประมาณได้สี่อันนี้ได้ปะเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่ไอ้ดาวดาวนะมันไม่ต้องใช้ใบอย่างนี้มันใช้ต้นกระบอกหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดโอเคหนึ่งสองเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ๋อเอ้ยเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดโอเคนะครับตอนนี้ก็จะสร้างแบบนี้มาอย่างนี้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 โอเคเดี๋ยวกี่บล็อกเราไปดูกันเดี๋ยวกี่บล็อก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้ยหนึ่ง สองสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบโอเคสิบนั่นแหละ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตึ๊บ ตรงนี้จะวางไฟครับ ตอนนี้มืดแล้วด้วยโอเค โอเค จริงๆอันนี้มันเป็นอะไรนะมันบั๊กโมเดลอะไรสักอย่างแหละส่ง คือคุกใต้ดินอ่ะ อ่าคือไอ้นะอัปเดตหน้าเราจะไม่สามารถทำอะไรนะประตู นรกประตูแกนโลกนั่นแหละไปอะไรนะไปที่แกนโลกได้อีกแล้วก็คือที่นรกนั่นแหละ แต่เราจะใช้ไอ้เครื่อง teleport แทน นั่นแหละครับซึ่งเขาน่าจะเอาคุกใต้ดินออกแต่เราก็แต่ว่าเราต้องใช้อัญมณีในการทำยานอวกาศไม่ใช่หรอแล้วเขาจะเอาออกทำไม หรือเปล่าหรือว่าเขาไม่ได้เอาออกแต่ผมไปดูในโหมดสร้างสรรค์บล็อกคุกใต้ดินมันไม่อยู่แล้วนะมันมีแต่บล็อกเนี่ยเห็นไหมมันบอก is mod แต่จริงๆมันเป็นไอ้นะเป็นบล็อกอิฐอย่างเงี้ยจริงๆมันต้องเป็นอิฐมอสแบบที่อยู่ในคุกใต้ดินนั่นแหละครับ โอเคตรงนี้คือเอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่ตรงนี้เราจะ วางอีกอันนึงไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวขุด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  ขุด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 โอเค เดี๋ยวร่วงโอเค น้ำ น้ำไม่ได้โอเคเราก็จะเอาอันนี้อันนี้คือปักไฟนะ อันนี้โอเค ก็อันนี้ป้องกันมอนสเกิร์นะครับ ก็จะ วางนิดหน่อยโอเคตรงนี้แล้วก็ตั้ง นี้โอเค เอ้ยมันติดกันมันไม่ได้โอเค คือเราใช้มันเกือบพังแล้วอะ ตัดไม้ที่เราคนละบ้างอะไรบ้างนี่แหละ อืมอืมเธอไหนอะ อะไร อู้ตกมาแบบไม่ได้ตั้งตัว เออแป๊บนึงนะ
รดน้ำต้นไม้โดยใช้ถัง
หางอุ้งมันรดน้ำได้ด้วยเหรอ
เอาก็ใช่ไงมันสะบัดสะบัดไม้
โอ้ยนี่เอ้ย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  นี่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 เธอหนีหน่อยหนีหน่อยเขาจะวางบอก เขาเขามีหกสิบสี่อันเขานึกว่ามีแค่นี้ปะโถเอ้ย
โอ้เอ้ย
โอเคแล้วก็
เอา
อ๋อ โอเค วางไว้ตรงกลางอย่าง อย่างอย่างอย่างนี้โอเค
เหมือนเขาคิดอะไรออกเลยอะ
อะไรเหรอ
เราทำอันนี้เป็นเสาแล้วปลูกต้นออกซิเจนโดยมันเป็นเสา
หืม
คือแบบเสาแบบนี้แล้วก็ทำหลังคาไว้ให้เรียบร้อยอะ
นี่หน่อยนี่หน่อยเขาจะวางบล็อก
แล้วก็มีสวนออกซิเจนประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
อ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ work เอ้ยเอ้ยตีเขาทำไม
ขอโทษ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 
ประมาณตรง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  ตรงนี้โอเค แล้วก็ไม่ ตรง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  นี้โอเค โอเคครับเป็น ออกซิเจนอย่างนี้ อ๋ออ่าฮะ อ่าฮะ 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 โอเค ที่เหลือก็ขยายพันธุ์จนเต็มแล้วก็เก็บสะสมให้ครบหกสิบสี่สองกองเลยอะเพราะตอนนี้ผมขี้เกียจไปนะวลักแล้วว่าไม่เอาไม่ไปแล้ว เราจะอยู่ที่นี่ยาวๆเลยโอเคโอ้ยานอวกาศ ยานเก็บด้วย ยานเก็บก่อน ยานเก็บไว้ที่ปลอดภัย โอเคเดี๋ยวผมเอายานของผมกับยาย่าเอาไปเก็บก่อนโอเค แล้วก็ของที่ได้จากดาวโฮลัสก็เอาเก็บไว้ในกล่องนี่ โอเค ขี้เกียจไปแล้วไม่ไปเลย ไม่อยากไปแล้วโอ๊ยอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวดาวโฮลัส ทำไมตัวผมมีปีกสองอันเนี่ย สงสัยย่าเอาฝากมั้ง โอเค เอาละครับอ่ะ เอาเป็นว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ผมกับยาย่าขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเราจะมาสร้างเรือกันแต่ถ้าเป็นแต่ถ้ามีโอกาสผมจะเป็น live stream นะครับ live stream สร้างยานแต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะไลฟ์ได้ไหมเพราะตอนนี้กำลังหาอุปกรณ์ที่กำลังจะไลฟ์อยู่นะครับคือนั่นแหละคือตอนนี้ยังไลฟ์ไม่ได้ไง เข้าใจปะเดี๋ยวถ้ามันอะไรนะถ้ามันได้ถ้ามันได้นะ เดี๋ยวผมจะทำแต่ถ้ามันยังไม่ได้เดี๋ยวเราต้องรอไปก่อนนะครับต้องรอไปก่อนระหว่างนั้นผมก็น่าจะทำเป็นคลิปบ้างแหละนั่นแหละ อ่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย